สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมเดรกนะครับวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำ deck สำหรับพี่โลกิของเรานะครับที่มาพร้อมกับ season pass ใหม่นะครับในวันนี้เลยนะครับก็จะเป็นตัวโลกิ35นะครับจ่าย 3 ได้ 5 แล้วก็มีเอฟเฟกต์คือเปิดตัวนะครับ แทนที่การ์ดทั้งหมดในมือเราด้วยการ์ดที่เริ่มจาก deck ของอีกฝั่งหนึ่ง โดยที่จะมีราคาลดลง 1 ก็คือเราจะได้ การ์ดแบบสุ่มมานะครับแทนที่การ์ดในมือเราทั้งหมดเป็นการ์ดของใน deck อีกฝั่งหนึ่งนะครับแต่ว่าราคาลดลงเพราะฉะนั้นเราจะได้ ประโยชน์คือการ out tempo อีกฝั่งนะครับคือเราจะสามารถลงอะไรได้ราคาถูกมากกว่าเขาทำให้เรา value board เยอะกว่าเขาได้นะครับก็วันนี้นะครับเราก็จะมาดูกันนะครับว่า deck ไหนนะครับที่ Marvel Snap Zone เขาแนะนำแล้วผมว่าน่าสนใจบ้าง แล้วก็เดี๋ยวจะมี deck ที่ผม craft มาเองอีก deck หนึ่งด้วยนะครับรับรองว่าเซอร์ไพรส์ทุกคนแน่นอนนะครับยังไงผมก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วก็ไปชมคลิปกันเลยครับ โอเคเรามาดู deck แรกกันก่อนนะครับก็จะเป็น deck ที่ใช้ The Collector นะครับเป็นหลักนะครับแล้วก็โลกิกับ Agent Coulson นะครับเป็น combo ที่โหดมาก อันนี้ต้องบอกนะครับว่าโลกิเนี่ยเป็นการ์ดที่สามารถทำ combo กับ Agent Coulson ใน turn 6 ได้ดีมากนะเพราะว่าตัว Agent เนี่ยมันจะคลอดการ์ดออกมา 2 ใบ แล้วการที่เราใช้โลกินะครับแทนที่การ์ดนะครับมันจะเป็นการเสกการ์ดใหม่แล้วทำให้ตัว The Collector เนี่ยตัวโตขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นถ้า turn สุดท้ายเรามีการ์ดในมือประมาณ 5 ใบนะครับเราลง Agent Coulson มันจะทำให้มือเราเป็น 7 ใช่ไหมแล้วการที่เราเสกการ์ด2ใบขึ้นมาจาก Agent Coulson นะครับมันจะทำให้ Collector โตไป 2 แล้ว และคราวนี้พอโลกิลงไปปิดนะครับ มันจะทำให้ replace การ์ดแทนที่การ์ดใน มือของเรานะครับทั้ง 7 ใบนะครับ เป็นการ์ดใบใหม่ทั้งหมด เพราะฉะนั้นจะทำให้ Collector แล้วครับตัวโตขึ้นอีก 7 นะครับ รวมกับโคสันเมื่อกี้อีก 2 เป็น 9 เลยนะครับ แล้วถ้าเราใช้ Moon Girl ในการก๊อป The Collector ไว้นะครับ ลงไป เป็น The Collector 2 ตัวใน turn ที่ 5 นะครับ มันจะทำให้บอร์ดเราระเบิดระเบ้อมากนะครับ เราลง 4 บวก 5 นะครับ แล้วบวกอีกอย่างละ 9 ในเลนที่ Collector อยู่นะครับ เป็นการ Power Push ที่ถือว่าโหดมากๆเลย นะครับ ในกรณีที่เราไม่ได้จั่วได้โลกินะครับ เราก็จะมีตัว Nebula Kitty Pryde ที่เป็น drop หนึ่งที่เก่งมากๆอยู่แล้ว ก็มี Armor มาช่วยกันนะครับ 2 ตัวนี้ให้ไม่โดน Killmonger ปาดได้ด้วยเนาะแล้วก็มีแองเจล่ามี Quinjet นะครับ Quinjet นี่ก็สามารถลดราคาตัวที่โลกิเสกมาได้อีก เนาะเพราะฉะนั้นนะครับ deck นี้จะเป็น deck ที่ power push โหดมาก แล้วก็ถ้าคุณไม่ได้จั่วได้ Collector เนี่ย หรือว่าไม่จั่วได้โลกิคุณก็ยังมี win condition อยู่ด้วยตัวอย่าง เนบิล่าแองเจล่าคิตตี้พลายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็น deck ที่ค่อนข้างโหดมากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ คุณสามารถที่จะผสมกับ list นี้ได้นะครับ list นี้จะเป็น deck ขโมยการ์ดนะครับก็จะมี The Collector เป็น core เหมือนกันแต่จะมี Devil Dinosaur โผล่เข้ามาด้วย อันนี้เขาจะเป็น deck gimmick นิดนึงคือเล่นการ์ดของอีกฝั่งนะครับ เหมือนเล่น deck อีกฝั่งเลย แล้วก็ขโมยการ์ดอีกฝั่งมาด้วยนะครับ แต่ผมว่าถ้าคุณจะเอาแบบได้ประสิทธิภาพในการเล่นมากขึ้นนะครับ Morph นี่อาจจะไม่จำเป็นเท่าไหร่เนาะคุณอาจจะ replace ด้วยการ์ดใน deck อันนี้ แล้วก็คุณผสมกันได้ อย่างเช่นถ้าคุณไม่มีเนวิล่าไม่มีคิตตี้พลายไม่มีมิลาดนะครับคุณเอาเคเบิลมาแทนได้ นะครับเอาเคเบิลมาเอาแมนทิสมา สามารถแทนที่กันได้กับ deck นี้การ์ดไหนไม่มีครับแทนที่เอา2 deck นี้ผสมกันได้เลย มันใช้ฟังก์ชันค่อนข้างคล้ายกันพอสมควรนะครับ ก็จะเป็น2 deck ที่ผมว่าโหดมาก แล้วคุณสามารถได้โลกิมาซื้อ Battle Pass กับ Power Play นะครับ ก็สามารถเอามาใช้ได้เลย โหดแน่นอนนะครับ ต่อมาถ้าเป็น All in Gamble อันนี้ ผมดูแล้วอาจจะไม่ได้โหดมากนะครับ แล้วก็เราต้องคิดด้วยนะว่าอีกฝั่งเนี่ย ตอนวันแรกนะครับเขาจะเล่นโลกิกันเยอะด้วย ถ้าคุณเล่น tech card เยอะๆแบบอันเนี้ย สุดท้ายเขาจะกลายเป็นมาแก้ทางเราแทนก็ได้เนาะแต่อันนี้ก็จะมี Invisible Woman นะครับ แล้วก็มี Killmonger ไปซ่อนไว้ข้างหลัง เผื่อตอนสุดท้ายเราจะมาปาดเขา ถ้าเขาเล่น deck แรกอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะเคาน์เตอร์ตัว meta ใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นได้พอสมควรเนาะแล้วก็มันจะกวนๆอีกฝั่งหนึ่งตรงที่เรา Spider-Ham เขานะครับ แล้วเราก็ ทำการใช้ tech card แก้ทางอีกฝั่งก๊อปอีกการ์ดฝั่งหนึ่งมาใช้นะครับ แล้วก็เสกอีกการ์ดของเขาเป็นหมูไป เออมันก็จะเป็นกิมมิกอีกอันหนึ่งนะครับ แต่ผมว่าอันนี้อาจจะ performance ไม่ได้โหดมากเท่าไหร่ แต่ก็ใครเป็นสายที่ชอบเล่นแก้ทางก็ เล่นได้ลองได้เหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับเป็น deck เขาเรียกว่า Nerf Illusia แต่จริงๆมันก็คือ deck bounce นะครับ เป็น deck เด้งขึ้นมือเนาะก็จะเป็นมี win condition ที่โหดมากเหมือนกันนะครับ มีโลกิ ที่ทำให้เราสามารถใช้โลกิได้ดีมาก เพราะว่าเราจะทำการเด้งขึ้นมือเรื่อยๆเนาะแล้ว turn สุดท้ายเนี่ยถ้าเรา combo ไม่ดีเท่าไหร่ แล้วก็ใช้ โลกิเปลี่ยนมือเรานะครับ แล้วก็ สามารถลงบอร์ดแบบโหดๆได้ใน turn สุดท้ายได้นะครับ ก็เป็น deck bounce ปกติก็เป็น deck โหดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้ามีโลกิเข้ามาช่วยด้วยมันจะเป็น win condition เสริมเข้ามา ซึ่งก็น่าจะเล่นสนุกเหมือนกันนะครับ อันนี้แต่เขาเอา Hit-Monkey ออกในเวอร์ชันนี้นะครับ แต่ถ้าใครแบบอยากใส่ผมว่าก็ได้นะแล้วเอาชาเวสออก เนาะจริงๆ คือถ้า มันไม่ใช่dead card นะครับ Hit-Monkey เป็น win condition เสริมได้ผมว่ามันก็คุ้มที่จะเอามาใส่แทนชาเวสเหมือนกัน นะครับสำหรับ deck ที่มันยืดหยุ่นมี win condition เยอะๆนะครับเราไม่จำเป็นต้องใส่ชาเวสก็ได้ แล้วก็ผมคิดว่าจริงๆ แทน Agent Coulson มาแทนสักใบหนึ่ง ก็ได้อยู่นะ มีใบหนึ่งที่คุณรู้สึกไม่ได้ใช้อะไรเงี้ย drop หนึ่งอย่างเช่นคอกอะไรเงี้ยนะครับ ผมว่าคุณแทนด้วย Agent Coulson ก็ได้เพราะต้องยอมรับนะครับว่าcombo โลกิ Agent Coulson เนี่ย มันจะเป็น win condition เสริมที่โหดมากๆใน turn สุดท้าย นะครับสำหรับ deck ที่มี Collector เนาะแต่ว่าอันนี้ Collector เราอาจจะมีแค่แบบ 1 ตัวเลยยังไม่คุ้มเท่ากับ deck ที่มันมี Moon Girl มาเสก Collector เป็น 2 ตัว แต่ผมว่ายังไงก็ <laughs> โลกิเป็นตัวที่ stat เยอะอยู่แล้วเนาะเออถ้าเราได้ Agent Coulson โลกิแล้วก็มี Collection มี Collector ในบอร์ด 1 ตัวเนี่ย แค่นี้ก็เป็นการ push power ที่โหดมากอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มา deck ต่อไป Agent of Shield เนี่ย อันนี้ก็เป็นอีก deck หนึ่งที่ผมว่าเป็น deck ที่ผมอาจจะลองเป็น deck แรกๆเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เสกขึ้นมือรัวๆนะครับ แล้วก็มี Moon Girl Copy ตัว Collector เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มี Agent Coulson มี Devil Dinosaur มี Nick Fury นะครับ มี Helicarrier มี Ghost Rider เอาไว้ combo กับ Sif ที่ทิ้งไปได้นะครับ อันนี้ผมว่าน่าจะเล่นมันพอสมควร แล้วก็ Win Condition ครบเลยนะครับ คุณก็สามารถใช้ Win Condition Agent Coulson Loki เทพๆได้เหมือนกันนะครับ มีการ์ดคอยเติมมือให้เรื่อยๆทำให้ Devil Dinosaur เราตัวโตชัวร์ๆนะครับ แล้วก็ถ้าได้ combo Lady Sif เนี่ย แล้วก็ทิ้ง Helicarrier แล้วก็เรียก Ghost Rider มาได้เนี่ยก็จะโหดมาก แล้วเรามีซาบูด้วยนะครับ เรามีซาบูที่ combo กับการ์ด 3 ใบใน deck ของเรา ซึ่งเป็น win condition ที่ตึงมือพอสมควรเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น deck นี้ผมบอกเลยนะครับ น่าเล่นมีธีมของมันด้วย แล้วก็ win condition เยอะมาก อันนี้ก็จะโหดมากเหมือนกัน แล้วก็อ่ะมาถึง deck สุดท้ายแล้วนะครับ นี่ก็คือ deck ที่เราผมเพิ่ง craft มาเลย แล้วผมไปเล่นแบบไม่มีโลกินะครับ นี่คุณมาดูได้เลยนะครับ ผมมี proof ให้ ผมเอามาซ้อมเล่นๆนะครับ ในวันนี้นะครับก่อนที่จะหมด Conquest เริ่มซีซั่นใหม่นะครับ ปรากฏว่านะครับผมเอาไปเล่นนะครับ ชนะได้ตั๋ว Infinity มาด้วยนะครับ เป็น deck อาคาธานะครับ <laughs> อันนี้แบบยังไม่มีโลกิเลยนะ เออเพราะว่าเนี่ยนะครับ deck อาคาธาหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าพออาคาธามาเนี่ยมันทำให้ไอ้พอ Iron Lad มานะครับมันทำให้ deck อาคาธานี่เก่งขึ้นมากนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เรามีโอกาสได้พวก Wave กับ Lady Sif ที่จะทำให้อาคาธาหลุดจากมือเราไปได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็มี Moon Knight ด้วย อันนี้ Moon Knight ผม combo กับพวก Stature กับตัว Black Bolt เนาะ อันนี้จะเป็น Win Condition ทำให้เราสามารถลงเป็น Power Burst Turn 6 ได้ดีมากนะครับ ก็จะเป็น deck นี้นะครับที่ผมได้ตั๋ว Infinity มาแบบงงๆนะครับ แล้วเนี่ยถ้ามีโลกิเข้ามาอีกนะ มันจะทำให้เรามีโอกาสมากขึ้นนะครับ ในการที่จะทำให้อาคาธาเรากลายเป็นการ์ดอื่นไป แล้วทำให้เรา control ได้ง่ายขึ้นเนาะก็คือเนี่ยนะครับพอคุณต้องเข้าใจนะครับว่าตัว deck อาคาธานะครับ มันจะทำให้เราสามารถได้จั่วมากกว่า deck ชาวบ้านนะอาคาธาเนี่ยมันจะขึ้นมาฟรีๆก็คือจากปกติเราจั่วได้เท่าไหร่เนี่ยเราจะได้อาคาธามาเพิ่มอีกใบหนึ่งฟรีๆเพราะฉะนั้นมันจะทำให้ deck เราได้รับการจั่วมามากขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับมันจะทำให้เราได้เปรียบฝั่งตรงข้ามอยู่แล้ว1ใบ แล้วข้อคราวนี้พอมีโลกิมาอีกนะครับ มันก็จะทำให้เราสามารถเปลี่ยนอากาธาได้ง่ายขึ้นทำให้คาถาหลุดออกจากมือเราได้ง่ายขึ้น แล้วก็มี Iron Lad ที่มีโอกาสที่จะเสกตัวเองนะครับ นอกจากจะเป็น Wave เป็น Lady Sif ได้แล้ว ก็มีเป็นโลกิเป็น Moon Knight ได้ด้วย เพราะฉะนั้นนะครับ ผมว่าซีซั่นนี้ไม่แน่นะครับอากาธาอาจจะกลายเป็น meta บางๆ เป็น tier 1เป็น tier 1หรือ tier 2ก็ได้นะ เออเพราะว่าฉะนั้นนะครับ deck นี้ใครอยากมันๆนะครับฮาๆด้วยแล้วก็ <laughs> YOLO นิดนึงนะ มาลอง deck นี้กันได้นะครับ list นี้ก็ผมจะแปะโค้ดไว้ในตัว description ให้เลยนะครับ ก็บอกเลยนะครับว่าซีซั่นนี้ผมว่าน่าจะสนุกพอสมควร แล้วเดี๋ยวผมอาจจะมีมาไลฟ์ให้ชมกันเรื่อยๆด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ไลฟ์กันมานานสักพักแล้วนะ Marvel Snap นะผมว่า meta มันค่อนข้างจะเสถียรมันไม่ได้เสถียรเรียกว่าอะไรมัน stable ไปนิดหนึ่งนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรแปลกใหม่ แต่พอโลกิเข้ามาเนี่ยผมคิดว่าซีซั่นนี้นะครับน่าจะมีอะไรสนุกสนุกขึ้นเยอะเนาะแล้วก็ไม่แน่วันนี้เราอาจจะมีไลฟ์กันด้วยนะครับ แล้วก็ผมอาจจะมีHearthstone มาแซมๆด้วยนะ เดือนนี้นะครับ มาแก้เบื่อนิดนึงเนาะสำหรับ card game แล้วก็ต้องบอกว่า card game Hearthstone กับ card game Marvel Snap เนี่ยมันจะวิธีเล่นไม่เหมือนกันเนาะ Hearthstone มันจะเป็นแบบ traditional card game มากกว่านะครับ ก็เดี๋ยวไว้มาจอยกันมาเล่นกันในไลฟ์ได้นะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe กันไว้ด้วย วันนี้ผมเดรกก็ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ส่วนใครที่อยากจะเติมทองนะครับ ให้ราคาถูกได้มากขึ้นถึง 20%นะครับ หรือว่าเติม Battle Pass ในราคา 299 บาทนะครับ คุณก็สามารถเติมกับทาง PowerPay ได้เลยนะครับ โดยตัวลิงก์ของร้านนะครับ ผมก็จะแปะไว้ตรงใต้คำบรรยายของคลิปนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นตัวลิงก์ facebook.com powerful payment นะครับ โดยวิธีเติมก็ง่ายๆเลยนะครับ คุณแค่กดตรง message นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า shop นะครับ S เป็นตัวใหญ่นะครับ แล้วก็กด enter นะครับ คราวนี้ทางร้านนะก็จะส่งเป็นลิงก์ go to shop นะครับ คุณแค่กดคำว่า go to shop ปุ๊บ พอเข้ามาในหน้านี้นะครับ คุณก็สามารถพิมพ์คำว่า Marvel Snap นะครับ หรือชื่อเกมที่คุณต้องการเติมได้เลยนะครับ แล้วก็ผมฝากนิดนึงนะครับ ถ้าเติมกับ PowerPay นะครับ ช่วยรบกวนเลือก Streamer นะครับ เป็น DrakeX Gaming ให้ผมด้วยนะครับ คุณก็สามารถพิมพ์ตัว D ตามด้วย R นะครับ แล้วก็จะเป็นชื่อ Channel ของเราโผล่ขึ้นมานะครับ ก็สามารถกดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดยืนยันการสั่งซื้อได้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่เข้ามาช่วยสนับสนุนกันนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมเดรกก็ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ